สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง เฟืองรถที่สองพี่น้อง มายังบ่ได้เอาลง ไปสีข้าวต่อพี่น้อง ตาจ่อยวันหยุดแต่ก็บ่ได้หยุด วันพักแต่ก็บ่ได้พักพี่น้อง สิมานำป้าบ่ สิมา มา มา เออ สิมา มา ป้ามาถ่ายยมพี่ สบายดีเด้อจ้า สบายดีพี่น้อง ยังจื่อได้บ่พี่น้อง จื่อหลานชายได้บ่ หลานชายกก ลูกของพี่สาวคนโต หลานชายก้องพี่น้อง อิหยังโมจะจ้องป้า มา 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 หน่อไม้ก็ออกหลายว่าซั่นพี่น้อง สิมาว่ามันคายอันนี้นี่ มา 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 โอ้ย สิแล้ว ไป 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 มานำป้าพี่ มาพี่ มาพี่ สิมาหมดมา นางมดแดงพี่น้อง เพิ่นมาอยู่บ้านย่าเพิ่นบักเหิงๆ บ่ฮู้ว่าเขาจะมามื้อใดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขามาซื่อๆ จักเขามาหยัง สิมา มา มา กอหน่อไม้คอกหมูพี่น้อง เอามาส่งให้พ่อมันก่อน แม่มันไปซ่อน สิมา มา แต่เขาสิได้หรือบ่ สิมาขอปลานำเขามาปิ้งให้ลูกว่าซั่นเด้ ก็มีแผนว่าสิหาบอ กตาจ่อยมาตึกแล้วพี่น้อง เขาตึกแล้วก็ดีคือกัน เผื่อตาจ่อยได้ตึกก็ค่ำมืดดึกดื่นก็บ่ได้กิน ยากกันนั่นแหละ นี่มา มา มา อิหยังอันนี้นะ สูปลาตินี่นะ จักโตนี่นะ คือโตใหญ่แท้
จะจีห้าช่วย นี่ เอ้ย จีห้าออกมาก่อนดีกว่า
อยู่นั่นลูก อยู่นั่นแล้ว
โอ้ย แม่ไม่ใช่ร้อย
แม่มันไปสอน แหจักดังอันนั้นนะ
เอาลูกมันถึงยังนะปลดนะแม่ คอใหญ่บ่ได้ครับ
อย่าเด้อ ตกหนองเด้อ ตัวเดียวนี่ปลานะ เดี๋ยวมาจับอีก เดี๋ยวมันสิลงอันปลาหญ้าแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ย
นี่แล้วเอาปลาคอเนี่ย
ปล่อยไปถอย มันสิตายนะ ปลาตัว อะไรตกลงให้ลูกที่มา มา แม่บ่ได้เอาแนวใส่มาซ้ำ ตัวนี้มันน้อยนี่ สิมาปิ้งป้อนน้องนี่
น้อยบ้าหยัง
บ่ ตัวนั้นมันใหญ่กว่านี้อีก มันปิ้งมันกินบ่เบิด
หลายกว่า
อย่าตีงกล้องแม่นะกว่า
อย่าดำเด้อ
อย่าปล่อยได้สุมันนะ สิปล่อยติ
งม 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 งมออกมาเถอะ
อย่าแกล้งลูกเด้อ มึงตกเด้อหมดเด้อ
ฮะ
อย่าลูก เบิ่งพระราชขี้ต้มเด้อนี่เด้อ ขี้ต้มเด้อ หมูยายังว่า มันสิลงหนอง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
พอแล้ว
มันยังปลาคอใหญ่
แม่นมันพื้นไล่รถ
น้องดีดำ
ก็แม่บอกว่าขี้ต้มออก โอ้ย เฮ้ย เบิ่งเด้อหมดเด้อ ขี้ต้มเด้อ
เกือบอีมุ้งขาดเลย
นำปลาคอใหญ่พี่น้อง
โอ้โห ได้ลงมาได้เลย
หมดตกได้
โต
หมด
นี่มันคือคืนซ้ำนี่ นี่คือคืนมันมากล้องออกกายนี่
มันไปแล้ว หมดสิตกนะหมด บอแม่มาปิดอันนี้ห้องนี้ไปใส่เอาปลาเมื่อซื่อๆนี่ ไม่ใช่เอาปลาเมื่อป้อนน้องนี่ หมด
ทุบทุบ
หืม
หมด
หืม
ห้องยัง ห่างเอ้ย
ยังไง
ป่า
ไปเลยไปครับ
ยัง
อมแปะอมแปด มาพ้นมาเบิ่งน้องนี่ โอ้ยปลานิ่นนั่น กูก็เดียวปลาคอ ตัวใหญ่อีหลี
โอ้ ยังไม่เปื้อนนี่
ออกมามึงออกมามันเปื้อนนะเดี๋ยวมันหกนะ บอกมีไผเอาของใส่มาเลย
เดี๋ยวได้กระสอบนะ
บอกอีพ้นอามานะ
มากระสอบมาแล้วนะ มากระสอบนะ
ไปเอากระสอบไหนมาไป
เดี๋ยวนะ
อะไรเลย
ตัวนั้นมันก็สิไปแล้วตัวใหญ่ๆนะหันนะ
โอ้ยมันคือใบเถอะดิ
เพราะว่ากล้องรุ่นมือมึงไปแล้วนะ
บ่
แดดนะลูกเนาะแดดเนาะ แดดยังแหมอยู่
ตัวเดียว
ค่ำแล้วยังแดดแหมอยู่
มีตัวเดียวนี่
ทำงานแค่หูเลย
อมแปะอมแปดนะ
ลงซื้อขางกู
มาเลยมาเก็บเอาปลานี่
ไปทำต่อนั่นไปงมแล้วบัด
นี่นะมีบนออก
ยังได้อยู่ด้วยฮะนะ เออก็ยามาลูก เออ เอามาพ้นนะมา
มา ปลามันติดอยู่แล้ว
มาเลยมา น้ำอย่าหนอกเด้อ จับใส่ อ้าวบาดจับใส่ มันดิ้นเจ็บมือทิมใช่ไหม เดี๋ยวจะโตแล้วในกระสอบแม่มันมีแล้ว หึ
กดแหเด้บาด
เบิ่งดูฮะ ไปเก็บเอาอยู่บ่ เออ
เซ็กบาหรอ
น้ำไอ้กล้องนี่น้ำผู้ไปเอาตัวอยู่ผู้ตัวนี้ป้าจะเอามือ ตัวนี้เก็บเอาตัวน้อยนะเอาตัวน้อยเออตัวนี้ป้าจะเอามือ มันเจ็บได้ปลาเนี่ยมันเห็ดนะ จับแบบไว้โลดจับไว้โลด ผู้ไปเอาตัวเบื้องผู้อยู่ อย่าไปอีกวางพูดนะ
มันหินเลยมือคนนี้
ผมคืออยู่กับไว้ป้าดูแล้ว
ยังคือเก่า
ก็อย่ามันเอาไปป้าไว้ผู้เอาไปเอาอีกปลาตัวนั้นนะ พุ่นปลาอยู่เบื้องนั่นกลับมายังไงนี่
ปลาอยู่ปล่อย
กลางเลิก
จับไปแล้วมุ จำได้นะเนี่ย
ไปพักนั่นแหละ
เดิน
เห็นบ่ ปล่อยมันเห็นยังสุ่ม เห็นบ่ น้ำยาหนอกฟักก้น <laughs> เอาปลามาปิ้งให้ลูกก็เด้อพี่น้อง หกสิแล้วอ่ะมันตายเด้อ ได้ปลามาปิ้งเลยพี่น้อง ป้อนลูกอาหารแรงมื้อเช้านี่ก็กินเช้านี่กินไข่ ตอนแรกกินปลา มีแต่ปลากับไข่ กับตับ ตับบ่ค่อยได้กินปานใด มื้อวานนี่ได้กินตับนี่ ตับไก่ สิเมื่อนำบ่ สิเมื่อนำบ่ ไปเมื่อไป พอกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากส้มคลิปแม่เด้อเจ้าพี่น้องเอ้ย